สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางสามรัฐนะคะ งวดประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวัน พฤหัสที่ หก พฤษภาที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับสามรัฐ รัสเซีย ปิดที่ ศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่ นะคะ ศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่ นี่ หนึ่งแปด อยู่นี่นะคะ หนึ่งแปด นะ นี่ค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะ สำหรับรัสเซียนะคะ อ่า อังกฤษ อังกฤษปิดที่ หกหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด อันนี้ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง แปดเจ็ด เพราะพี่น้องจะเลือกให้มาแค่ห้าคู่ ฉะนั้นสมาชิกส่วนใหญ่ก็รูดกันอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ แปดเจ็ด นะคะ สำหรับเยอรมัน เยอรมันปิดที่ หกเจ็ดสี่เก้าหก นะคะ อันนี้พลาดไปเนาะ จะ แปดสี่ ก็ไม่ แปดสี่ เนาะ แปดสี่ แปดสี่ แปดหก ดูสิ ไปหนึ่งแต้มเนาะ หลุดหนึ่งแต้มนะคะ พลาดหนึ่งแต้มสำหรับอันนี้ จะ แปดสี่ กับ แปดหก ก็ไม่ได้เนาะ ไม่งั้นก็เด้งสามรัฐเลย สำหรับสามรัฐเมื่อวานนี้ก็เข้าสองรัฐนะคะ รัสเซียแล้วก็อังกฤษเนาะ อย่างที่พี่น้องบอกนะคะ สถิติพี่น้องจะอยู่ที่รัสเซียจะบ่อยมาก บ่อยบ่อยพอสมควรค่ะ รัสเซียส่วนซะส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยพลาดนะ ทีนี้เราก็มาดูของวัน ที่ เจ็ด พฤษภาคมกันต่อนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องให้เด่น แปดค่ะ วิ่งรูดนะ จับคู่ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเก้านะคะ เด่นแปดนะสำหรับสามรัฐวันนี้พี่น้องให้แปดอีกนะคะ สำหรับอังกฤษกับรัสเซีย วันนี้ หลักเขาน่าจะ ใกล้เคียงกันเลยค่ะ เขาจะออกหลักใกล้เคียงกันเลยนะคะ เพราะว่า ดูแล้วหลักเขามาหลักเดียวกันเลยสำหรับรัสเซียกับอังกฤษนะ ส่วนเยอรมันนี่ก็ ถ้าแปดล่าง ก็จะเข้าสูตรนะคะถ้าแปดล่างนะ ไม่แน่นะคะดู เรามาลุ้นกันนะสำหรับวันนี้สามรัฐนะคะเหมือนเดิมค่ะไม่รู้ว่าวันนี้ รัสเซียพี่น้องจะยังอยู่ไหมนะคะสำหรับแปดพี่น้องนะวันนี้จะเข้ารัสเซียปังๆอีกไหม ยังไงก็ เหมือนเดิมค่ะสามรัฐนะคะจัดไปเลยค่ะวันนี้ขอให้เด้งบนล่างเนาะขอให้เด้งบนล่างนะคะขอ อ่าขอให้ปังๆสามรัฐแล้วกันถึงจะไม่บนล่างก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้มาทั้งสามรัฐนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีสมาชิกหลายท่านนะที่พี่น้องย้ำว่าส่วนมากสถิติพี่น้องจะไปรัสเซียหลายท่านคือแบบ เล่นรัสเซียอย่างเดียวเลยก็มีบางท่านก็ ไปเน้นที่รัสเซียเลยนะคะก็พี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะสำหรับเมื่อวานนะส่วนวันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจก็ขอขอบพระคุณ เช่นเคยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะที่อยู่เป็นกำลังใจกันนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเฮงๆปังๆนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ